สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเติมเปิดแพ็คตามล่าการช่วงเทศกาล Centurion ทีมหนึ่งกันครับ อยู่ใน ID ของโยนะ ต้องขอขอบคุณโยมากๆนะครับ ที่เอา ID มาให้ยืมเปิดในวันนี้นะ วันนี้มีประมาณ 10,000 FC Point เลยที่จะกระหน่ำเปิดแพ็คใน store กัน ไม่ว่าจะเป็นการตามล่าหาฮันเซน92 โรดี้ 92 มาติเนส ลาเฟลเลอาบูโน่เฟอร์นันเดส ซอนฮึงมิน หรือจะเป็นพวกแก๊งวัยรุ่นการ์ดไอคอน special เดวิดเบคแฮม 91 ลิเบอรี่ ฟูดี้ เน็ตเวดวันเดอร์ซาชวายสไตเกอร์ตรงนี้มีตัวเทพๆเยอะมากๆจริงๆครับ แล้วแพ็คใน store ก็มีมาใหม่เต็มเลย เดี๋ยวไปลองเปิดกันดูนะครับเพื่อนๆ หวังว่าวันนี้เราจะได้เห็นตัวดีๆ แจ่มๆ ราคาเกินล้านสักใบหนึ่ง10,000 FC Point ถ้าได้ตัวเกินล้านผมบอกเลยว่าถือว่าคุ้มทันทีเลยนะ ก็หวังว่าจะมีตัวดีเดินออกมานะเพื่อนๆ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้กันหน่อยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ มาเลยครับเพื่อนๆซองแรกที่เราจะเปิดกันในคลิปวันนี้ก็ต้องเป็นอันนี้เลยนะครับสำหรับอันที่น่าเปิดมากๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับสมมติอยากเติมแค่ประมาณสัก1,000 FC point แบบ 400 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยซองนี้ก็เป็น move ที่ดีเลยที่จะลองเปิดดูนะครับสำหรับ Centurion Essential 500 FC Point นะครับ Start เปิดกันเลย Let's go ตัวแรกไม่มีขอบนะ CDM ฝรั่งเศสจาก ลาลิก้าตัวนี้น่าสัต85 นะครับเพื่อนๆ 85 นะ อู้ หู ในนี้มันก็จะได้ตัว loan ด้วยนะครับ ตัว loan 1ตัวนะนี่ Centurion loan นะครับ แล้วก็ได้การค่อนข้างเยอะ โทมัสมุลเลอร์นะครับ ลองเลือกดูนะ จริงๆ การ์ดดีๆเยอะจริงๆนะครับ ไปต่อ อันที่ 2 Essential เหมือนเดิม ขอมาแล้ว let's go อู้ rate สูงไปอย่างเงี้ย 90 นะ 2 ตัว สวย 88 กับ 90 ผมว่าอันนี้คุ้มเลยสำหรับให้ซองนี้อย่างเดียวนะสำหรับ rate การ์ดที่สูงขนาดนี้นะครับ ข้างในมี inform สักใบหนึ่งไหม ไม่มี 86 มี 85 อีกโอ้อันนี้ออกดีมากเลยอะ ใช่ออกดีจริงๆนะครับ เวสตันแมคเคนนี่ยังไม่มี Centurion ออกมาสักตัวเลยนะ ตอนนี้นะครับ ต่อไปก็จะต้องซ้ำอันเดิมนะครับ เหลืออีกอันหนึ่งนะ Centurion Essential จริงๆ มันโอกาสออกตั้งกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย 15% 15% ครับอ่ะ ไม่จริงอะเปิดไป3ซอง 15% แล้วไม่ออกเลย กองหน้าโปรตุเกสจากลีกซาอุดินะครับ ได้เลย ต่อมาเราจะเปิดเป็นอันนี้เลยนะครับ Deluxe Centurion Pack อันนี้จะเป็นซอง 82 คูณ 20 นะครับ จะมีการันตีเกิน 85 ตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตัวโลน 1 อันด้วยนะครับ อันนี้จะขายได้ทั้งหมดเลยด้วยนะ ถ้าเราออกตัว Centurion แบบแพงๆ สมมติเปิดได้ตัวล้านหนึ่งก็ขายได้ล้านหนึ่งอ่ะ เอากับเขาดิ 1,500 เลยนะเว้ย ประมาณ 600 บาทโดยประมาณเลยนะ ไม่มี Centurion เลย แล้วก็ไม่มีขอบด้วยพ่อมึงเถอะ EA เอาจริงดิ1,500ไม่ นี่ดีสุดแล้วเหรอ1,500เพื่อน กูถามจริง ดีสุดแล้วจริงดิ เอาคืนไปเถอะ เกรงใจว่ะ เลวจริงๆเนาะ เลวมากใช่พูดถูกเลย เลวจริงๆไปต่อครับ Deluxe Centurion Pack อีกหนึ่งอันผมขอตัวแรกสักทีเถอะเราเปิดมาตั้ง5ซองนี้เป็นซองที่5แล้วนะยังไม่เห็นการ์ด promo เลยมีอยู่จริงปะเนี่ยไหนบอก on ตั้งเยอะไงอุตส่าห์ให้ดูตั้ง30กว่าใบนะ on แพ็คอยู่นะ มันอยู่ไหนหมดวะเพื่อนฮะ มาสักที ใครอะ เฮ้ย ตัวนี้ไม่โหดอ่ะจริงๆขายได้นี่หว่าซองนี้ลืมเลย ได้ตัว stat น้อยครับ โกเก้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย13,000เองเพื่อนๆโอ้โห เกือบจะดีใจแล้วนะเกือบละ อู้อันนี้ออกดีกว่าเมื่อกี้นะเพราะว่า rate ก็ค่อนข้างสูงแถมมี inform อีกด้วยที่จริงจะพูดว่าดีกว่าไหมก็ดีกว่านะ ว่า inform ก็ขายได้ประมาณตัวละ14,000 14,000ประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไอ้นี่มันก็ขายได้อีกอะไรเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้นนะครับพอรับได้อยู่อันนี้ ก็น่าจะได้เกือบ 5-6 หมื่นนะผมว่านะเมื่อกี้นะครับไปต่อกันเลยนะซองนี้จะเป็นอันสุดท้ายที่เป็นการ์ดของ Centurion แล้วกับแพ็ค Walk of the Centurion Pack จะเป็นซอง 84 คูณ 15 การันตี 86 ขึ้นไป 1 ตัวแล้วก็จะมี PP Centurion Icon เป็นตัวยืม 10 เกมนะครับ 2,000 FC Point เลย ซึ่งค่อนข้างแพงเลยนะเนี่ย 2,000 FC Point เนี่ย ใช่ประมาณ 600-700 อ่ะซองเดียวอ่ะเพื่อออกดีๆหน่อยแล้วกันนะ EA มา Inform Inform ลุ้นเหนื่อยเลยอ่ะ Inform อ่ะ Inform อะไรวะ นี่ดีสุดแล้วเหรอ <laughs> Oh my god อ๋อ ดีสุดแล้วจริงๆเหรอเพื่อน เฮ้ย 2,000 เลยนะ Centurion หน่อยก็ไม่ได้ อู้ ตัวโลนโอ้วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จเลยอะทุกคน ถึงเวลาเปิดอันสุดท้ายแล้วนะครับ ผม ต้องการปาฏิหาริย์ด่วนๆเลยกับแพ็ค Holding Out of the Hero Pack อันนี้จะเป็นซอง 80 คูณ 30 นะ แต่ว่ามันจะการันตีว่าเพื่อนๆจะได้การ์ดฮีโร่ base 1 ตัวที่ rate 86 ขึ้นไปด้วย แต่ว่าอันนี้ไม่จำกัดเรตติ้งนะ มีโอกาสออกจิโนล่าลูซิโอ มีโอกาสออกหมดฮัมซงฮันซิก อาซงอาซา ซึ่งอยากได้ ผมอยากได้ไอคอนเชลซีมากๆ เพราะว่าทีมโยเป็นแฟนเชลซีก็อยากได้อาซาอะไรอย่างเงี้ย รามิเรสอย่างเงี้ย ได้ไหมนะ 3,000 FC Point Let's go ปิดท้ายคลิปวันนี้ เซ็งไม่ เอาคืนไป อ๋อ 3,000 เพื่อนๆแลกมาเป็นเอาชาเวอร์เนี่ยนะ แม่งโอนาบันเย่ก็ซ้ำอีกโอ้โห การเยอะซะเปล่าแม่งเอ้ยเพื่อนๆ น่าเศร้าจริงๆครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยยังไงช่วยกดหัวใจแล้วกดแฮชแท็ก save โยให้ผมหน่อยนะที่เพื่อเป็นกำลังใจให้โยมาให้ผมเปิดให้อีกรอบหน้าไม่รู้เกิดขนาดนี้เขาจะเติมมาเปิดอีกไหมก็หวังว่าโยจะมาเปิดอีกนะเพื่อนๆยังไงก็หวังว่าจะสนุกกันนะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะแล้วเดี๋ยวมาเปิดกันอีกในรอบหน้านะครับมาแก้ตัวกันนะบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ